ขึ้น
ไม่เล่นแล้วเหนื่อย
อ่ะขึ้นไปข้างบนไปนั่งพัก
จะ ได้
พี่เล่นเลย วันนี้ครบวันที่เจ็ดที่อะอะไร
นับแล้วครับเริ่มนับเอาเลย งานนี้เนี่ยผ่อนรถสำเร็จแน่เยอะ เฮ้ยหมื่นสองหมื่น
นี้ค่าบ้าน บ้านอันนี้ค่าบ้าน
ค่าบ้านได้ครบแล้วครับ
อันนี้ อันนี้ ค่านมแม่
แม่
อันนี้ส่งพ่อเรียนหนังสือ โอ้โหชิบหายแล้วให้พ่อให้แม่หมดทีนี้ไม่เหลือค่ากะหรี่เลย อันนี้ครับนี่ให้สองร้อยติปติป
เฮ้ยให้กูด้วยเหรอ
อ้าวจะเอาไหม
เอาดิโถ
เอาอยากได้ไหม
อยากได้ดิ
เอานี่เดี๋ยวให้ห้าร้อยเลย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เอาไปเลยแล้วพูดคำเดียวว่า
พูดคำว่า
กูบ้าแล้วโว้ย
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวให้หมดเลย
กูจะบ้าแล้วโว้ย
เออคนบ้าใช้ตังค์ไม่เป็น กูบอกแล้วไผ่โลวัวของกู โธ่ เป๊ะที่ปั้นข้างหน้าหน้าเหมือนกูเป๊ะ เรียบเรียบ